ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของคนลึกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับของคนลึกลับงวดที่ผ่านมา เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลงงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่ามื้อนี้มาแล้วพี่น้องพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก ครับ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สามแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า ครับเลขล่างก็ออกสี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ มาไว้ตัวพี่น้องเลขรัฐบาลไทยเฮา มาออกเลขลาว นะครับ อ่ะวันนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งมาติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนา คนลึกลับนะครับ โอ้ยเด็กน้อยขี่รถพี่น้องเลย ครับลาวพัฒนาคนลึกลับ บนล่างวิ่งลูด สองกับสี่นะครับ สองกับสี่เน้นที่สอง ครับชุดวินพี่น้อง สองสามสี่ สองสามสี่ห้าหกเก้านะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง สองห้า สองหก สองเก้า สี่ห้า สี่หก สี่เก้านะครับ สี่หามาอีกแล้วพี่น้อง เน้นถ้าพี่น้องเด้อสองหกตัวเดียว สองเด็ดหก กันแปดสองนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาคนลึกลับบนล่างวิ่งลูดสองกับสี่เน้นที่สองนะครับ สังเกตมองชุดวินในพี่น้องเด้อสองสามสี่ ห้าหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าหลักสามโบจับเนาะพี่น้อง เอาสองห้าสองหกสองเก้าสี่ห้าสี่หกสี่เก้า เน้นสองหกตัวเดียวเฉียนเฉียนนะพี่น้อง ครับเอาคอยเขาคอยให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับพอเตรียมก็เชเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อพอเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับวันพุธที่สิบเก้าพฤศจิกายนหกแปดลาวคนลึกลับ วิ่งบนล่างสองกับสี่เน้นที่สองพี่น้อง วินสองสามสี่ห้าหกเก้า ครับสองห้าสองหกสองเก้า สี่ห้าสี่หกสี่เก้า ครับเน้นสองหกนะพี่น้องเนาะ กันแปดสอง นะครับ เอาสัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คอยเข่าคอยปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพอเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณคนลึกลับหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนา พ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนากาม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม